เจอแล้วครับผม มาม่าเกาหลีเผ็ด กว่าจะเจอ ตามหาหลายที่มากครับ เออ ไม่มีเขาว่าไม่มีภาษาไทยสักตัวเดียว แต่ตรงนี้มีครับผม ราเมงกึ่งสำเร็จรูปแห้งเกาหลีเผ็ด โอเคครับผม อันนี้บรรจุห้าห่อกินไม่หมด ลองห่อเดียวครับผม แกะครับ วิธีแกะไม่ยาก เปิดออกมา ดูมีกี่ห่อครับ วับ โอ้โห ห้าห่อครับผม อ้าวเกาหลีกลับหัวโอเคครับ ดู ว่ามันจะเผ็ดใช่ที่เขาซื้อกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ต้องลองครับลองครับลองครับผม ลองห่อเดียวครับ โอเคครับลองครับ นี่ครับผม ถ้วยไม่รู้จะพอหรือเปล่ามาตามผมมาครับ ตามมาครับไม่อยากจะตามมา โอเคครับ อันนี้พริกกัด โอ้ พริกกัดต้มสุก แล้ว หม้อหม้อนี้ดีกว่า หม้อนี้ก่อนฮะ ตักน้ำ โอเคครับผมพัชไล โอเคครับลองมา ได้รู้กันครับผม โอ้ย โอ้งามไส้ เดี๋ยวนะครับ น้ำไม่ท่วม น้ำไม่ท่วมไม่เป็นไรครับเติมน้ำสักหน่อยกล้องตามครับ กล้องตามครับผมกล้องตามครับ ปิดไม่อยู่ครับผม ปิดไว้ ห้านาทีครับ ห้านาที ราเมง ราเมงเกาหลีครับผมเกาหลี มาม่าแห้ง เดี๋ยวได้รู้กันครับผมว่า จะเผ็ดจริงหรือเปล่า จะสู้ รสต้มยำกุ้ง ของเราได้หรือเปล่าครับผม แป๊บหนึ่ง อันนี้คืออะไรเครื่องปรุงครับ เครื่องปรุง เยอะมากครับเยอะมาก เยอะ เยอะครับยอสระเออเยอะ ครับผม อืม ใกล้แล้วครับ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  รอสักหน่อยครับผมรอสักหน่อยสักหน่อยครับ ราเมงเกาหลีเผ็ดเดี๋ยวเรา อ่า พักทิ้งไว้สักครู่ครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะครับผม ตอนรินน้ำออกครับ รินน้ำออกครับผม ราเมง ราเมงเกาหลีเผ็ดครับ เดี๋ยวเจอกัน ลงแล้วครับผม ขอซอสครับ
โอ้ พัดจัด
มา ตามมาครับผม หอมตามมาตามมาครับผม
เอามาวางบนโต๊ะ วางข้างล่างดี
มาครับผม
จะกินหมดเลย
ราเมงเกาหลีเผ็ด จน จนเสร็จแล้วผมยังไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับเผ็ดหรือเปล่า อันนี้งาครับผม งากับสาหร่ายซูมมาครับเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยครับมือกล้องเข้ามาหน่อย เข้าเข้ามาหน่อยครับเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยครับ
สาหร่าย
ดูที่กล้องเห็นนะ
อยู่จัง
อ่าดูครับซูมที่ นี่ครับงา จริงๆแล้วเขาใส่ซอสก่อนผมเห็นเขาใน ในที่เขาทำกันแต่ผมใส่งาก่อน เออผมจะใส่งาก่อนครับ โอ้ แต่แค่นี้พอมั้งครับจะเผ็ดเทียบเผ็ดไปหรือเปล่า โอ้โห ดูครับผมขอใกล้ๆหน่อยฮะเอามาใกล้ๆหน่อยครับช่างกล้อง
อืมจริง
อ่า อ่าเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวได้รู้กันเผ็ดจริงหรือเปล่า อ่าคนสวยขอซ่อมอีกอันนึงซ่อมอีกอันนึงครับ
ไหนเนี่ย
อืมนี่ครับผมดูครับดูน้ำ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  น้ำพริกครับผมน้ำพริกน้ำยั่ว
มาแล้ว
มาแล้วครับผมตะเกียบคู่ครับผมตะเกียบคู่ โอ้โห กินครับผมสุดยอด เดี๋ยวผมให้ตากล้องผมดมสักหน่อยฮะดมดม ผมผมผมดมให้หน่อย สุดยอด เดี๋ยวได้รู้กันครับ
หากิน
ราเมง เกาหลีเผ็ดจริงหรือเปล่า คุยหรือเปล่า โม้หรือเปล่า ดูนะครับผม
กินหมดไหมเนี่ย
ดูน้ำซอสนะครับผมน้ำซอสน้ำซอสน้ำเผ็ดนะ โอ้โหเริ่มเลอะแล้วครับ ยังไม่ทันจะกินเลยเออเลอะแล้วเริ่มเลอะ
ไปพิวเริ่มเลย
กี่นาทีแล้วครับผมเอาคนสักคนสักคนสักหกนาทีฮะ ให้มันเข้าเนื้อให้มัน นุ่ม ผม แคะแซะแงะครับผมลองมาแซะวันนี้มาแซะมาแซะอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มาแซะราเมง บะหมี่ แห้งรสไก่สูตรเผ็ดครับผมอ่า วันนี้มาแซะราเมงเดี๋ยว เดี๋ยวได้รู้กันครับผมว่าจะเผ็ดจริงหรือเปล่า ช่างภาพหกนาทีหรือยังครับ
แล้ว เจ็ด
พูดได้ครับพูดมาเลยพูดเลย
เจ็ดนาที
เจ็ดนาทีแล้วทำเงินแล้วครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะ ทำเงินแล้วครับเจ็ดนาทีแปดนาทียัดหาหมดสิบนาทีพอดีครับผมแป๊บหนึ่ง เขาบอกว่าเผ็ดจริงลองดูครับ ลองดูนะครับผมอันนี้ลองครับ ลองครับ ปิดปิดพัดลมปิดพัดลมหน่อยครับกลิ่นมันจะออกไปครับ เอายัง เอายัง มามามาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆหน่อยครับช่างภาพ
เลยเอาเลย
ช่างกล้องมาใกล้ๆหน่อยเอาครับ
ลมละ อันนี้กันด้วย
มีคนเอาน้ำมาไว้ผมแล้วครับเออดูน้ำหน่อยดูน้ำหน่อยอืมน่ากินยังเลย แต่ยังกินไม่ได้ครับ ถามว่าเผ็ดจริงหรือเปล่า เผ็ดจริงหรือเปล่า เผ็ดจริงไหมเผ็ดจริงหรือเปล่าลองอีกสักทีครับ เผ็ดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองอีกครับผม อากาศร้อนเริ่มร้อนครับเริ่มร้อน เริ่มร้อนจากภายในครับผม ส่องอะไรครับช่างภาพ ส่องเหือแตกที่หัวร้านเหรอ ผมคิดว่า เผ็ดจริงๆครับ เผ็ดจริงๆครับผม เผ็ดด้วยครับเผ็ด เผ็ดครับ เผ็ดครับผม
หนึ่ง
โอ้ไม่เท่าไหร่
ขอบอก
สาม
ขอบอกว่าเผ็ดจริงๆครับ สังเกตครับ
หนึ่งสองสาม
หัวร้านนะครับ
ลองดูดู
อ่ะชิมให้หน่อยดูให้หน่อยดูให้หน่อย เผ็ดไหม เผ็ดเนาะ สุดยอดครับ นี่ยังไม่ไม่ได้ลุกไปไหนไม่ได้ตัดต่อนะครับผมเผ็ดจริงๆ เกาหลีเผ็ด
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
แม่งโคตรเผ็ดเลย ไม่เอาแล้ว
เผ็ด เผ็ดหรอ
เผ็ด น้ำครับผม เผ็ด
มันเผ็ดมาจากเส้นเลยตัว
อ๋อ
หรือว่าใส่เคียง
เผ็ด
โอ้ยปากแดงเบ้อเลย
เผ็ดครับผมแคะแซะแงะครับวันนี้มาแซะ บะหมี่เกาหลีเผ็ดนะครับผม
แม่บัวอยากอยากลองกินอย่างนี้
ตามมาเผ็ดครับผม
เผ็ด โอ้ยดูตะโขว่าไง
เอ่อ ช่วยกดติดตาม แคะแซะแงะด้วยนะครับผม อ่าคลิปนี้ ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับผม สวัสดีครับ